ไป มาติดต่อโรงเรียนวันแรก C'est où? ไมลิน ไมลิน นี่นะคะ โรงเรียนต้องมาส่งนะ ต้องเข้าไปข้างใน ไมลิน มาวันแรก เขาบอกว่ามาจากประเทศไทยต้องรออีกเจ็ดวันใช่ไหมลูก ไม่ได้เข้าเลย แล้วเด็ก แล้วเด็กต่ำกว่าหกขวบไม่ต้องใส่หน้ากากนะลูก ไม่ได้ใส่หน้ากากคนเดียว เพราะไมลินเป็นเด็กไทยเนาะ ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะลูก เอาขึ้นจมูกด้วย <laughs> หนาวไหม
แม่เขาใส่เสื้อหน่อย
อ่า เห็นไหมมันหนาวน่ะ เดี๋ยวก่อน ไปเลยแมสว่าบ่าออก <laughs> เพราะว่าเด็กหกขวบไม่ใส่แมสนะที่นี่ <laughs> พิธีหา